Happy Wednesday, Growth and Renewal Affirmations. I see new beginnings as opportunities.
ฉันมองการเริ่มต้นใหม่เป็นโอกาส
From A T T and P L P Model.
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อจากอาหารไฟสีเขียวในที่ผ่านมานะคะ กลุ่มที่หนึ่งถั่วที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งผลไม้ทุกชนิด กลุ่มที่สองพืชไม่มีแป้งทุกชนิด กลุ่มที่สามพืชที่มีแป้ง วันนี้จะเป็นกลุ่มที่สี่ ธัญพืชเต็มเมล็ดไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียวดำ ข้าวบาเล่ ข้าวไร เดือยกล้อง ข้าวโอ๊ต และอื่นๆอีกนะคะ กลุ่มที่ห้า พืชตระกูลถั่ว เหล็กกัม ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วขาว ถั่วลันเตา ถั่วเลนทิล ถั่วลูกไก่ ถั่วพี และอื่นๆอีกนะคะ นี่เป็นพืชตระกูลถั่วเมล็ดแข็งนะคะ กลุ่มที่หก เห็ดทุกชนิดที่ทานได้ ที่ทานได้ด้วยนะคะ เห็ดทุกชนิดที่ทานได้ กลุ่มที่เจ็ด สมุนไพร สมุนไพรทั้งสดและแห้งนะคะ ก็มีขิง ข่า ตะไคร้ ว่านหางจระเข้ ใบชะพู และอื่นๆอีก ยี่หร่า โอ้ ยี่หร่าด้วยนะคะ เป็น เอ่อ พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ เป็นทั้งสดและแห้ง อันนี้คือกลุ่มอาหารไฟสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้า เอ่อ ในครั้งต่อไปนะคะ เราจะพูดถึงว่าอาหารไฟสีเขียวเป็น เอ่อ ควรกินอาหารไฟสีเขียว เพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าใจว่าอาหารไฟสีเขียวคืออาหารต้นทางที่ได้จากพืชนั่นเอง ยังไม่ผ่านการแปรรูปนะคะ ค่ะ วันนี้ขอความรู้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ